สวัสดีครับผมผมช่างต้นและบริษัทไลออนคิงเทคโนโลยีจำกัดครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าเบื้องต้นของกล้อง thermal นะครับ ตรวจจับอุณหภูมิในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ thermal ครับกล้อง แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้คือตัว Black Body นะครับผมชุดของเขานะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ตั้งค่ายังไงครับผม อ่า ขั้นตอนแรกครับก็ให้ทำการ activate กล้องก่อนนะครับ ไอ พี ของเขาก็เหมือนกับกล้อง ไอ พี ทั่วไปของต้าหัวครับ หนึ่งเก้าสองจุดแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์แปด ครับผมอ่ะผมใส่ A A B C D ก็แล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ confirm ครับ A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่ อีเมลผมคลิกออกเลยก็ได้นะครับ คลิก save ครับ อ่า I have agree next ครับ next ครับ อันนี้ก็คลิกออกไปครับ auto check for update ไม่ต้องให้มันอัปเดตครับ คลิก save ครับ อ่า เรียบร้อยครับ ต่อไปแล้วก็เข้าไปยังตัวกล้องนะครับ config กล้อง A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับผม ก็อยากเข้ามาภายในตัวกล้องก็จะเป็นแบบลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปให้มาเลือกคำว่า setting ครับครับ ต่อไปให้มาเลือกคำว่า system นะครับ ซ้ายมือ ไปเลือกที่ general ครับ ต่อไปไปตั้งค่าวันเวลาครับ time zone ครับ ก็ไปเลือกเป็นบวกเจ็ด แล้วก็ sync กับ for พี ซี ครับ คลิก save เลยครับ อันนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงครับ ขั้นตอนต่อไปให้มาเลือกคำว่า Smart Thermal นะครับ เมนูซ้ายมือ ต่อไปมาเลือกคำว่า Smart Plan นี่นะฮะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ประหลอดวัดอุณหภูมิ คลิก เปิดเลยครับ สีส้มแล้วคลิก Save ครับ ต่อไปไปเลือกเมนู Human Temperature ครับ ไปเลยครับ เสร็จแล้วไปเลือกที่คำว่า Other นะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เรากำหนดอุณหภูมิของรอบๆของตัว Black Body นะครับผม ซึ่งเราเช็คไงก็เข้ามาตรงนี้ครับที่ right นี่ครับ เราก็เอาเมาส์ชี้ได้เลย นี่สามสิบสามองศาเราก็เห็นละสามสิบสามองศานะครับ กลับไปเหมือนเดิมครับ setting แล้วก็กำหนดไปซะไม่เกินสามสิบห้าองศานะครับ สามสิบสาม คลิก save นี่ครับ ต่อไปไปเลือกคำว่า back body parameter ครับ นี่นะฮะ เราจะเอากรอบ กรอบอ่าสีเหลืองตัวนี้นะครับ ให้มาครอบตัว back body นะครับผม โดยการดับเบิลคลิกครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่กรอบมาลากมาเลยครับ back body อยู่ตรงนี้ แล้วก็บีบมันเข้าไปครับ ให้มันพอดี ให้พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ นี่ ให้มันพอดีเป๊ะๆโอ้
อยู่ใช่ตัวที่ผม
เดี๋ยวนะนี่ครับ โอเคครับ ครับ เสร็จแล้วมาคลิกคำว่า enable ครับ อ้าวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาลากมาใหม่ ลากมาใหม่ปึ๊บครับ คลิก enable คลิก save ครับ ต่อไปให้ไปเลือกเมนูต่อไปครับ human ครับ temperature อันนี้ให้เรามากำหนดกรอบนะครับ กรอบ อันนี้มันมีกล่องนะ ผมจะเอาคลิกกล่อง เราจะเอาทั้งหมดไม่ได้นะครับ มันจะ error ครับ เลือกโฟกัสเอาเฉพาะหน้ากล้องนี่ครับ เอาประมาณนี้ area ที่เราต้องการ อ่าครับ คลิก enable ครับ แล้วก็เลื่อนลงมา อันนี้สักแปดสิบกำหนดกรอบที่จับไปหน้าครับตรงนี้แนวตั้งแนวนอน hover แปดสิบพออ้าวโอเคก็คลิก save ครับครับ เรียบร้อยครับ ติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้วฮะไม่มีอะไรสลับซับซ้อนครับอ๋ออีกตัวหนึ่งลืมไปครับ อุณหภูมิตรงนี้เราจะกำหนดไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับที่เราจะให้มันตรวจจับ ถ้าเกินนี้ให้ส่งสัญญาณเตือนอย่างนี้นะครับผม คลิก save ครับ นี่ครับเราก็ตั้งค่าได้ครับเป็น snapshot เป็นแสงสีขาวหรือว่าเป็นเสียงครับแจ้งเตือนออกมาครับ อ่าสำหรับตัวนี้เอาไว้คลิกในกรณีที่เราต้องการ ส่งข้อมูลเชื่อมต่อไปยัง เอ็น วี อาร์ ครับให้มันมีข้อมูลไปยัง เอ็น วี อาร์ ครับ คลิกเปิดเลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วคลิก save ครับ อ่าหนูเดินมาใหม่สิเดินกลับย้อนกลับไปสิ เดี๋ยวผมจะให้อีหนูผม วนมาอีกรอบ อ้าวอีหนูวนมาสิ โอ้นะครับ เอาช้าๆหน่อยสิ อ่ะ again again อ่าโอเคอ่ะมา นี่แหละครับประมาณนี้อุณหภูมิของหล่อน สามสิบหกจุดเจ็ด องศาหล่อนไม่ป่วยครับหล่อนสบายๆวันนี้ <laughs> โอเคครับเรียบร้อยครับขั้นตอนการ อ่า setup ตั้งค่ากล้อง thermal ของ Dahua ครับผม สนใจหรือว่าต้องการนำ product ไปใช้งานติดต่อมาได้ครับทางบริษัท Lionking ของเราจัดจำหน่ายครับ และให้คำปรึกษาแนะนำครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับสวัสดีครับ